ถ้าพร้อมแล้ว โอเคขออนุญาตวิดีโอนะคะ พร้อมแล้ว 3 2 1กล้องวิดีโอค่ะโบกไม้โบกมือได้เลย ขออนุญาตอีกหนึ่งช็อตนะคะอีกหนึ่งช็อตนะคะทุกท่านค่ะ3 2 1ค่ะ ไปเลยโบกไม้โบกมือกันได้ สวยงามค่ะ และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้บริหาร JM Cosmetics และแขกรับเชิญทุกท่านด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอให้ทุกท่านพักผ่อนด้านล่างนะคะ เอาแหละและสำหรับตอนนี้ค่ะ งานของเราก็เรียกได้ว่าเสร็จสิ้นแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ กับการเปิดสาขาใหม่ค่ะของ JM Cosmetics นะคะที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น 3 แห่งนี้ค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะใครอยากได้โปรโมชั่นต่างๆนะคะหรือว่าอยากจะช้อปปิ้งค่ะสามารถไปได้เลยร้านของเราอยู่ใกล้ๆกับเวทีเช่นเดียวกันนะคะ อยู่ชั้น 3 นะคะตรงลานน้ำพุเลยนะคะกับร้าน JM Cosmetics นั่นเองค่ะ ลองดูกันได้เราก็ยังมีอีกหลากหลายแบรนด์ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะแบรนด์ชั้นนำมากมายหลากหลายแบรนด์ที่ให้โอกาสนะคะ JM Cosmetics ของเราค่ะได้นำสินค้ามาจัดจำหน่ายนะคะแล้วก็ยังยืนยันคำเดิมค่ะว่าสินค้าของเราของแท้ราคาดี ราคาพิเศษแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะมีหลายแบรนด์มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแบรนด์เมอร์เลซ่านะคะมีน้องเก่งแล้วก็น้องน้ำปิงนะคะเป็นพรีเซนเตอร์เป็นตัวแทนจากทางเมอร์เลซ่านะคะมาร่วมงานกับเราค่ะ แล้วก็หกสาวเอเมสค่ะ จากแบรนด์แจ็คค่ะ น้องจูเนียร์ค่ะหรือว่าคุณจูเนียร์นะคะ จากแบรนด์มิลเล่แล้วก็ยังมีคุณประตูจากแบรนด์โจจิค่ะ คุณวุ้นเส้นและคุณหนิงนะคะจากแบรนด์เซวาแล้วก็คุณนนมูลจากแบรนด์ชามิสค่ะรวมไปถึงคุณใหม่ดาวิกานะคะ จากแบรนด์เพลงที่ดอกนั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยเรามีหลากหลายแบรนด์มากๆเลย และสำหรับตอนนี้นะคะแขกผู้มีเกียรติขาท่านไหนที่อยากจะมอบดอกไม้ให้กับคุณหมวยหรือว่าคุณอุมาพรทีมผู้บริหารจากทาง JM Cosmetics ค่ะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านทำการ standby บริเวณด้านข้างเวทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปความประทับใจร่วมกันค่ะ เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านตอนนี้นะย้ำอีกรอบหนึ่งมีดอกไม้มีของที่ระลึกนะคะมาแสดงความยินดีกับคุณหมวยนะคะเรียนเชิญด้านข้างเวทีได้เลยนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะพี่สื่อมวลชนทุกท่านเลยนะคะรวมไปถึงค่ะพี่แฟนคลับทุกท่านเลยนะคะ วันนี้คือทุกท่านเก่งมากแล้วก็น่ารักมากๆฝากไว้ด้วยนะคะกับ JM Cosmetics ของเรานะคะสำหรับตอนนี้ค่ะหมดเวลาในของดิฉันแล้วฝากไว้ด้วยนะคะกับ JM Cosmetics ศูนย์ค้าส่งและค้าปลีกอันดับหนึ่งรับรองเลยว่าราคาดีไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอฝากไว้ด้วยนะคะ
ขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตนะครับ